นำของเก่ามันว่าก็สิบเจ็ดเดือนนี่แหละเรียน
รู้ไว้ขันน้ำห้องเก้าสิบเจ็ดเลยบ่เซียน
เม็ดเดียว งานกันคือมันมาคือศูนย์หกวงหนึ่ง
โอ
ครับ
้
บู้ยพี่น้องฟังไปเด้อ
สิหนีไปไส
ล่างนี่เน้นตัวเดียวเลยเด้อสิบเจ็ดว่าซั่นเซียนว่า
ไปบ่รอด
ขันมันน้ำข้องเก่าว่าซั่น
นำของคือแบบบางหนึ่ง
มาได้บ่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดตรงๆนี่แล้วเลย แต่มัน
ขันคือจังหวัดเมืองหนึ่งติ
มีตัวร่องบ่เซียนมีตัวร่องบ่ครับ
ตัวละ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ่าสวัสดีครับเซียนสวัสดีคร
อ่าสวัสดีครับ
สวั
ับ
สวัสดีครับ
สดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเซียนรุ่นมาย้ำโค้งสุดท้ายกันลืมนะครับพี่น้อง
ลืม
มีฝันมาเสียน
บ่ มีเวลาฝัน จนบ่ฝันจักเที่ยพุ่นน่ะจะนอนแนวใด
อืมนอนดีโพด
ฝันกับบ่ฝัน
บ่
ส่วนตัวเลขก็คือเก่า
คือเก่ามีเปลี่ยน
มีแต่ย่ำมีแต่ย่ำ
มีแต่มาย้ำให้ซื้อเท่านั้นย้านลืม
อย่าลืม
ครับ งานลืม
กันลืมเด้อพี่น้องมื้อนี้ชุดกันลืมนะครับ แต่ว่าตัว
ที่เซียนให้ไปนั้น เลขเด่นเลขนั่นมีตัวใดนะครับเซียน
เลขเด่น มันก็มีแปดกับเก้า
เด่นแปดกับเก้า
อืม
แปดกับเก้าบนบ่
บนล่าง
โอ้บนล่าง
ครับ
อืมบนล่างแต่ว่าสูตรหนึ่งมันเป็นสูตรล่างโดยเฉพาะ มันมาอันก็สิมานี่ละล่าง
โอ
ครับ
สูตรล่างคือวันหนึ่งคือวันหนึ่ง
้
แต่มันนำของเก่ามันว่าก็สิบเจ็ดเดือนนี่แหละเรียน
รู้ไว้ขันน้ำห้องเก้าสิบเจ็ดเลยบ่เซียน
เม็ดเดียว งานกันคือมันมาคือศูนย์หกวันหนึ่ง
โอ
ครับ
้
บู้ยพี่น้องฟังไปเด้อ
สิหนีไปไส
ล่างนี่เน้นตัวเดียวเลยเด้อสิบเจ็ดว่าซั่นเซียนว่า
ไปบ่รอด
ขันมันน้ำข้องเก่าว่าซั่น
นำของคือแบบบางหนึ่ง
มาได้บ่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดตรงๆนี่แล้วเลย แต่มัน
ขันคือจังหวัดเมืองหนึ่งติ
มีตัวร่องบ่เซียนมีตัวร่องบ่ครับ
ตัวล่างก็สิบแปดนี่แหละ
โอ
โอ้
นี่ใน้ชุด
แสดงว่าล่างมันเด่นหนึ่งบ่เซียน
หนึ่งแปดสองเจ็ดสองแปดนี่แหละตัวล่างมันล่างโดยเฉพาะ
ครับ
อืม
พี่น้องฟังเซียนเซียนอธิบายเด้อพี่น้องเด้อ
นี่แหละครับ
แต่ว่าสูตรตั้งเทิงนี่เป็นบนล่างได้มันเป็นสูตรเก่านี่
ครับ
อืม
มันก็
มีตัวใดนะครับเซียน
ก็มีแปดสี่สี่แปดกับน้ำเลขมันไม่ได้ปักหลักแปดห้าห้าแปดเก้าสี่สี่เก้าเก้าห้าห้าเก้านี่แหละชุด
ครับ ชุดบน
บนล่าง
โอ้ชุดบนล่าง
นี่
ล่างอย่างเดียวได้เซียนบัน
ล่างอย่างเดียวก็มีสิบเจ็ดยังวะ
สิบเจ็ด
อืมสิบเจ็ดอืมแม็กโปรโมสิบเจ็ด
สิบเจ็ดเด่น ตัวร่อง
ล่างก็สิบแปดสองเจ็ดสองแปดนี่ล่างโดยเฉพาะ
ล่างโดยเฉพาะว่าให้เอาขึ้น
ล่าง เอาขึ้นจังน้อยก็ได้กันไว้
อืมอืมแม่น
เอากันเนาะกันกันเอาครับ
อืมขึ้นจังน้อย
สองคูณคือบ่เว้าหาเราจักเที่ยนั่น
ตัวนี้บ่
แม่น
ตัวนี้ส่วนมากขันมันมามาล่างขันรุดสูตรนี้นะ
โอ
ตัวใดตัวใดเซียน
้
นี่แปดเก้าเก้าแปดห้าสี่สี่ห้านี่ขันมาส่วนมากสิ
ครับ
สิมาล่าง
ขันเลขเด่นมันกอดกันสิลงล่างเลย
อืม
เคยกอดกันอยู่คือวานแหละคือจะเก่าหัน
โอ้ถ้ากอดข้อกันมาสิไปล่าง
เออ
เนี่ยสิไปยังสิส่วนมากคือเขาล่างสิไปบน
ครับ
ครับ ส่วนที่เซียนให้อยู่ในนี้เอาไปทั้งบนทั้งล่าง
แม่น
ได้เนาะ
แม่นบนล่าง
ครับ
ไปบนล่างโลด
อืม
หลักร้อยได้เซียนมีตัวใดเนี่ยครับ
หลักร้อยก็ได้สองได้แปดได้เก้า
ส่วนหลักร้อยเนาะ
อืม
มีสองมีแปดมีเก้า
มาจับคู่
จับคู่กันสองแปดห้าสองห้าแปดกลับน้ำคือกันกัน
อืม
ครับ
เฮาบ่เอาโต๊ดนะ
ครับ
สองแปดหาอย่าลืม
อืมสองแปดห้าสองห้าแปดอืม
ขันลืมบ่ได้
สองสี่แปดสองแปดสี่นี่ละกันเฮากลับเอากลับเอาซ้ำนี่ บ่ต้องไปเอาหกประตูก็ได้ สองเก้าสี่สองสี่เก้านี่สิละ สองเก้าห้าสองห้าเก้า แปดแปดสี่ แปดสี่แปดไปนั่นขันหาบแปดแปดห้าอืมแปดห้าแปดไปนั่น
ครับ มือนี้มือสรุปนี่ถ้าผู้ใดบ่เบิ่ง
อืมแปดเก้าสี่ แปดเก้าสี่เก้าสี่แปดเพราะว่าหลักร้อยเขาตัวหนึงมันเป็นเลขตัวเดียวกันก็เลยจับให้ขาเดียวกันแต่มันสิหลายตัวไปอีก
ครับ
ใส่ตัวเอา เก้าแปดสี่เก้าสี่แปดเขาจะจับตัวนี้เก้าแปดเก้าห้า
ครับ
แปดห้าเก้าเก้าแปดห้าเก้าห้าแปดนี่แหละนี่นี่หลักร้อยเขามีอยู่นี่เขาต้องจับให้ชุดเดียวเพราะมันเป็นเลขซ้ำกัน
ครับ
แล้วก็เก้าเก้าสี่ เก้าสี่เก้า
ขอให้พี่น้องเพิ่นทั้งพี่เบิ่งในเส้นเอาขึ้นทั้งพี่ก็ได้
อืม เนาะ
มามามาทั้ง
เห็นปะ
เก้าสี่เก้า
อืม
อืม
เก้าเก้าห้า
ครับ
อืมเก้าเก้าห้า
เพราะว่ามีแต่เว้าคือบ่เห็น
เก้าห้าเก้า
ฟังเนาะเอา
ตัวเลข
ส่วนส่วนตัวเสี้ยนมากตัวใดเสี้ยนสามตัว
สามตัว สามตัวที่ มากนี่แหล้ว ชุดที่วงกลมไว้นี่แหล้ว
มักบ่
เจาะๆได้บ่ครับจักตัวสองตัว
จอที่
ครับผม
มันสิแม่นว่าล่ะคันเฮาจอ
มักในใจส่วนตัวเจ้าเนาะ
มันก็มัก ชุดเฮาวงมานี่แหล้วเฮาก็บ่ฮู้จักว่ามันสิมาตัวใดเฮาจับตัวเลขที่เฮาคำนวณออกมามาประกอบกันเนาะ
ตัวใดก็เสี้ยนล่างอย่างเดียวเสี้ยน
สิบเจ็ด
ตัวร่อง
ตัวรองก็สิบแปด
ล่างอย่างเดียว
ล่างยัง
เน้นเน้นล่างเน้นล่างไปเลย
ครับ
เดี๋ยวล่างไป
เน้นล่างนี่ตัวเดียวเลยบ่เซียน
นี่แล้วขึ้นมาก็มู
ตัวใดก่อน
สิบเจ็ดยังวะสิบเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดนี่แหละอ่า
สิบเจ็ด
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ส่วนบนส่วนบนนี่แปดสี่แปดห้า
ขัน
อืม
เก้าสี่เก้าห้าเก้าแปด
แม่นอันนี้เป็นอืมเป็นบนล่างนี่เป็นนี่แท่งบนล่าง
ครับ แต่สิบเจ็ดสิบแปดนี่เอาล่างอย่างเดียว
เสมอเสมอก็ได้นี่ซึ่งนี่เพราะว่ามันเคยออกทั้งบนทั้งล่างนะอยู่ในนี่
อืม
ตามนั้นนะครับพี่น้อง
เอาบนล่างนะเนาะ
อืมโดยนี่ให้นักล่างอะไรก็บน มีแค่นั้นแหละแนวทางที่บอก
หนักล่าง หนักล่าง
เอา
แคปหน้าจอพี่น้อง
แคปหน้าจอเลยเด้อท่านผู้ชม
ครับแคปหน้าจอไปขยายเอาเด้อนะครับ ส่วนหลักร้อยมีสองมีแปด มีเก้า
อืม
หลักร้อยนะครับ
รอลุ้นเบิ่งมื้ออื่นจะมาในชุดของเฮาบ่ติ
มาเต้นหม่องใดน้อยหญ้าจังสิตายเตี้ย
<laughs>
อืมเต้นจนหญ้าตายเอาแคปหน้าจอเลยเด้อส่วนรัฐบาลไทยนี่สุดท้ายท้ายสุดคักแน่แล้วเด้อพี่น้อง
ลุยเตี้ย
บ่มีบ่มีโค้งก็นี่แล้ว
มาลุยได้
อืม
ลุยเลย
อ่าเซียนบอกว่าลุยได้
ตัวใดลุยตัวใดลุย
นี่ละอยู่ในนี่ละลุยนี่ก็ได้ที่วงให้นี่ละ
คันมันสิมาคือศูนย์หกงวดเมื่อกี้นี่มันสิมาหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
สิบเจ็ดเลยนะเออหนึ่งเจ็ดได้ละ
หน้าหนึ่งเจ็ดเลย
เออ
ขันคือจังหวัดมึงหนึ่งหันมึงตามสูตรวันน่ะไป
แม่น อืม
อ๋อพี่น้องซี่ฟังเด้อท่านผู้ใดฟังคลิปนี้นี่ถือว่าโชคดีเมื่อนี้
สิบหกพฤษภาคมนี้เด้อพี่น้อง
อย่ากลับหลายตี
สิบเจ็ดเม็ดเดียวของเซียนรุ่นนะครับ
อืม ล่าง
ล่าง
อืมเน้นแต่ล่าง
สิบเจ็ดนี่เน้นล่างพี่น้อง
สูตรตั้งเครื่องหันบนล่างหันกลับตัวด้วย
ครับ
ตั้งเครื่องสูตรเก่าเฮาที่มันเคยเขาเคยถือมาหันละสูตรตั้งเครื่องหัน
สำหรับความมั่นใจของเซียนนี่หลายปานใดครับเซียน
ไม่แปดร้อยอยู่หันแล้วขันมันคือเก่า
อุ้ยพี่น้อง
โอ้งวดนี้ถือว่าคักเด้อนี่แปดร้อยแล้ว
บ่ได้ บ่ได้ยินดูเด้อคำว่าแปรลอยความมั่นใจของเซียน
แต่ร้อยบ่มื้อนี้
แปรร้อยรัฐบาลไทยนี่รัฐแปรร้อย
อืม
คันสูตรมันยังเดินอยู่มันบ่ได้เปลี่ยนอยู่นี่เพราะว่ามันก็ถือมาอยู่ตลอดอยู่ไหม
ครับ ครับ
มันก็คือว่ามันต้องเข้าเลยอยู่ในนี่ละมันคู่ใดก็คู่หนึงละ
อ่าดีบ่ดีเขาสามตัวหรือบ่เนาะเซียน
แม่นลงทุนไว้รวด
อ่าอย่ามองข้าม
เรียกบ่ได้ประกอบ
ผู้มีงบหน่อยทุนหน่อยเอาตัวใดกว่าเซียน
สิบเจ็ดยังไง
ตัวรอง
เสียงอืมเสียงดวงมึงเลย
ตัวรอง
เม็ดเดียวหั่นละสิบเจ็ดล้านอืมอืมถือก็ถือว่าถือ
อ่าบ่มีร่องมีหยังล่ะติ
แขนชันเลยเนาะ
กันแล้วอืม
ครับ ทุนหน่อยได้เนาะเซียน
แม่นมีเศร้าบาทอยากลงทุนน้ำเพิ่นได้ว่าซั่นอืมว่าได้ซื้อสุดโรงเรียนให้ลูกว่าซั่นเป็นจั่งซั้นก็นำมันลดตัวสิบเจ็ด